1,800 ซื้อ คิดว่าน่าจะได้ใช้นะ หวังว่า นี่ผมมีตะเกียงแล้ว มันน่าจะไว้แบบส่องที่มืดๆหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮึบ กระโดดแล้ว เอาละครับ มาแล้วแมปใหม่ ไม่มีแผนที่ด้วย Crystal Peak ต้องหาลุงอะ อะไรวะน่ะ บอสเหรอ โอ้จริงด้วยต้องใช้ตะเกียงจริงด้วยครับ ไม่งั้นมืดตึ๊บเลย โอ้โห อันนี้คืออะไรอะ อย่าบอกนะว่า50 บาทใช้ ข้างล่างเต็มเลย อันนี้ตายปะเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร นี่ไปไหน อ๋อเดินย้อนกลับมาตรงนี้ โอเค เอ้า เดี๋ยวไม่ทำอะไรอ่ะ ต้องหันหน้า อ๋อไม่กัด อะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ตรงนี้ของดี เดี๋ยว แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย มีคนขุดอยู่ข้างบน เชื่อว่าเขาน่าจะยังมีสติอยู่ ไม่มีแล้วอันนี้ ปลายับเลย ใจเย็น เก้าอี้ ขอเก้าอี้หน่อย เจอเก้าอี้ สบายละ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงหนอนเลย อ๋ออยู่นี่ อ้าว เข้าไปเอาไง โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย ตีไม่ได้ด้วยเฮ้ยไม่ โหเดี๋ยว ทางไม่คุ้นเคย อย่า ฮิวก่อน ที่นี่มันจะเดือดแน่ ไม่ต้องหาลุงก่อนนะเอ้ยเจอกระดาษแล้ว ผมเจอกระดาษแล้วอ๋อ แม่ง หวังว่าตังคงจะพอซื้อแผนที่นะ ไม่ ทางอื่นก็ได้ ขึ้น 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 อันนี้ไปไหนอะ แวะอีกเลย เฮ้ยลุง ขอบคุณ แล้วข้างบนก็มีของด้วย มาปีนเขาเล่นอยู่แถวๆนี้งั้นหรือข้าเคยได้ยินมาว่ายอดเขาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันอยู่ไกลเกินไป ราคาเองก็ไม่ได้หวาดกลัวความสูงเลยนะ จริงๆนะ ซื้อครับ เอาแล้วได้แผนที่มาแล้ว โอ้โห ผมว่าต้องคว้างแน่ๆเลยตรงนี้ ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน กระโดดไม่ขึ้นนะเนี่ย มันได้แค่นี้ เก็บไปได้มันน่าจะเป็นของดี เฮ้ยเก้าอี้ เจอเก้าอี้อีกแล้ว โหเก้าอี้รัวๆเลยเว้ย เอ๊ะ ใครยืนอะ เอาไปตีเขาทำไมอะพี่ แล้วโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ โอ้แม่งมาแย่งที่เขาอ่ะโอ้โห มาแย่งที่เขาอีก โอ้โหปีนขึ้นไปได้อีก แม่งสูงจัดที่นี่ เอ้า หวัดดีอ๋อวิวทิวทัศน์สวยมากเลยนะคิดยังไงบ้างอะข้าไม่แปลกใจเลยที่เจ้าจะมีชีวิตอยู่รอดหลังจากการเดินทางผ่านถ้ำที่ส่องแสงระยิบระยับพวกนั้นนะข้ารู้สึกได้ว่าเจ้ามีความเข้มแข็งอะไรบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ภายในถ้าไม่ใช่รูปร่างที่เล็กๆของเจ้าแล้วก็มันก็คงเป็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวมากรู้สึกเศร้าใจไหมที่ได้เห็นคนงานเหมืองที่อยู่ด้านล่างนั่นยังคงทำงานต่อไปแบบไม่มีวันจบสิ้นต่อให้เอาชนะพวกเขาได้เจตจำนงอันแข็งแกร่งก็ยังถูกประทับเอาไว้อยู่บนเปลือกของพวกเขานะมีเรื่องเล่ากล่าวว่าแร่คริสตัลมีพลังงานอยู่ชนิดหนึ่งอาจจะไม่มีพลังมากเท่ากับวิญญาณที่พวกชาวเมืองเขาใช้กันแต่ทว่ามันก็มีอันตรายที่เล็กน้อยกว่ามากแปลกจังที่ข้ามีความรู้ที่เก่าแก่และโบราณเช่นนี้แต่ว่าความรู้พวกนี้เนี่ยข้าได้มันมาจากที่ไหนกันนะ ไม่มีเก้าอี้อะ <laughs> เหมือนจะไม่มี มาดูซิว่าจะรอดไหม โอ้ นี่มันมอนไอรอนแมนปะเนี่ย อุ้ยโอ้โห พี่ครับขอนั่งเก้าอี้ด้วยครับไม่ให้นั่ง โอ้ โอ้ หลบยากนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวอุ้ยโอ้โห ไม่น่าใช่บอสใหญ่แล้วตัวนี้เฮ้ยโอ้โหไม่ให้ยิว กะว่า no damage ใช่ไหม อ๋อมีแค่นี้อ่ะ อุ้ย กะผิด ฮึบ เอาเข้าไป ศึกชิงเก้าอี้ ฮึบ โอ้เอาตาย พี่เอา ขอโทษไม่คิด ไม่ได้แย่งผมแค่จะอยากนั่งเฉยๆโอ้โหไปซะแล้วฮะ หนีไปแล้ว โอ้ เอาละฮะ ทางต่อไปที่เราจะไปอยู่ตรงไหนกัน ก็จะมีทางที่ขึ้นไปด้านบนเนี่ยแล้วก็มีบนไปอีก แต่ว่าที่ตรงนี้นะครับได้เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเราได้จัดการเจ้าของคนเก่าไปแล้วนะฮะ <laughs> มาดูโหดร้ายไงไม่รู้นะเขาก็นั่งของเขาดีๆเราก็ไปกระทืบเขาเฉย เหมือนกระโดดไม่ถึงปะ กระโดดไม่ถึงครับ แต่ของอยู่ข้างล่างอ่ะ มันต้อง เข้าจากตรงนี้ยังไงล่ะ โอ้โหโอ้ยแหมยืนเหม่อๆไม่ได้เลยเกมนี้แม่ง เอาทุกดอกจริง ยืนเหม่อๆไม่ได้ จริงครับพี่ต้องวนตามเข้าไปใช่ไหม <laughs> ได้เลย วนตามไปฮะ ตามไปแล้วของดีแน่ผมว่า ของดีแน่ ของดี อ๋อเป็นเอาไว้ขาย นี่ไงตรงนี้ ข้างบนก็ไปมาแล้วโอเคต่อไปน่าจะทางนี้แล้วฮะ ใครครับเนี่ยโดนแขวนอยู่แหละ สวัสดีฮะ ตัวโคตรใหญ่ อย่าบอกนะว่าปีนได้นั่นไง ไม่ถึง เก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนโอเค ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวจะล่วงจะล่วง เฮ้ย ฮึบ ฮึบ สวยได้แล้ว แล้วเจอโห กำลังต้องการพอดี ชาร์จโอเค เดี๋ยวนะ จีเลยทีนี้ จียาวๆ แอบตรงนี้ได้โอเค ไปยังไงวะน่ะมีช่องหลบอยู่ โอเค เอาละค่อยๆไป อ๋อมีจังหวะแวบหนึ่ง แล้วก็ <laughs> โอ้โห ชึบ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  ใจเย็นใจเย็น โอเค เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ โอเค อย่าตกนะอย่าตกนะ อย่าตกนะ สวยสวยมากสวยมากอันนี้สวยมาก ฮึบ ฮึบดีมากครับ ดีมากครับ ถึงแล้ว คืออะไรอ่ะ คุ้มไหมเนี่ย ใช่เหรอหรือข้างล่าง ก็อาจจะข้างล่าง ของดี ดีจริงวะเนี่ย ยังไม่ถึงเหรอเฮ้ยเร็ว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  เกือบ อันนี้เดินได้ไหมฮะแปลกๆฮะตรง <laughs> โอ้โหตรงนี้ก็ไปไม่น่าได้ โอเคถ้างั้นก็ทางนี้แล้วล่ะ นะครับ คือใครครับ ขอดูหน่อย เฮ้ย ท่ากระโดดปล่อยปุ่มเพื่อพุ่งตัวได้ อ๋อ เนี่ยเหรอ ว้าว โคตรเท่ เอาอะไรไง โอ้โห บินโคตรนาน บินได้นานมากเอาแล้วทีนี้เราก็ไปทางอื่นได้แล้วสินะโหเต็มเลยทีนี้ทางที่เราแบบไปไม่ได้อะ ทางนี้ก็ถึงแล้วดิใช่ไหม ทำไม ติดหินข้างบน สวย มาแล้ว เอาล่ะ ได้พลังใหม่มามีทางข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมไปทางข้างล่างก่อนแล้วกัน มันมีอยู่ทางหนึ่งที่ไปไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไป ทางลุงยังไปได้อีก เอาลุงไปแล้ว ก็แบบว่าให้ไปซื้อของนะฮะ ขายของร้านตัวเอง ไป ถึงไหม อุ้ย ชนพังเลย เฮ้ยมันไกลยังไง <gasps> เกือบโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีก็ไปต่อเลยครับ โหไปไหนวะเนี่ย มันต้อง ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวติดปะเนี่ย <laughs> ว่าอะไรไง ว่าแล้วเชียวไม่ต้องติด ปู้โห เดี๋ยวนะ มีลงไปอีกเหรอ ลงก็ได้ เหมือนมันอ้อมมา เอามายิงเฉย หามุมไม่ได้สินะ เอ้าอ๋อมาช่วยหนอนเนาะ เจออีกแล้ว กลับบ้าน มีทางลับ โอ้ย ใครเดี๋ยวไม่ใช่หนอนใครวะเนี่ย หนอนเป็นอะไรไปแล้ว หนอนมันเป็นอะไร <laughs> ข้างไปเฉยเลยเมื่อกี้ตกใจด้วยว่าอะไร เอ้าอ๋อตัวจริงอยู่นี่ ไม่หลอกกันนะโอเค หนอนหลอกเมื่อกี้ ข้างบน มา ตรงนี้แหละครับ ปึ๊บไป เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวนะมัน กลับแล้วนี่ อ๋อ มันกลับมันวนมา เดี๋ยวนะ อ๋อวนมาทางนี้เหรอ กลับบ้านเฉย <laughs> เดินไปเดินมากลับบ้าน มีอะไรขายไหมฮะ ใหม่ๆมีไหมฮะ
<sighs> Bapanada.
ไม่มีเลยอ่ะ ร้านนี้แหละครับมีอะไรขายไหม อุ้ย คืออะไรอะ ของใหม่ เป็นกุญแจเหรอ โอ้โหชิ้นส่วนก็อยากได้นะ อ๋อทำให้ กรงเล็บยาวมากขึ้น เรามีแล้วดิ มันจะยาวขนาดไหนวะเนี่ยถ้าผมแบบใส่แบบ <laughs> รวมกันเนี่ย อ๋อทำให้วิ่งเร็วขึ้นเหรออ่ะซื้อไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะซื้อหมดเลยเหมา ใช้ไหมไม่รู้ซื้อไปก่อน <laughs> โอ้เราก็มีเริ่มเยอะเนี่ย ของ เอานี้ออกแล้วกันนะ กระต่ายนี่ก็ดีนะ มันจะได้ช่วยเก็บเหรียญเนี่ยอ๋อวิ่งงี้ จำเป็นไหม มันแบบว่ามันจะแบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะแบบเราวิ่งไปหาบอสจะเร็วขึ้นประมาณนี้ปะ แต่บอสใหญ่ที่นี่ยังไม่เจอนะผมว่าน่าจะอยู่บนๆแหละ 1 2ฟัน 3โอเคแลกกันไปเลย แม่ง แลกกันไป เอามานี่มานี่มานี่ เอ้ยอย่านะ โอเค โอ้ ตายตัวเราไปเนี่ย ตายเพราะวิญญาณเราไปเนี่ย โอเค ฮึบ อือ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  โอ้ย ผ่านยัง เอายัง เอานะไปแล้วนะ ไปไหนอะ โอ้โห บ้านใคร ที่บ้านใครครับ เอาเลยไง มาไหนวะเนี่ย โอ้โหเกลียดมากไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวบินๆที่ผมไม่ค่อยชอบเลย เอาเว้ย วัดกันไปเลย วัดกันไปดิ วัดกันไป โดน โดน โดนโอเค <laughs> เออ มาดิ เรียบร้อย โอ้ยมาได้แล้ว ผมมาได้แล้ว โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ยไอตัวนี้แล้วไอตัวกิ้งๆนั่นแหละ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ขยันจริงจริง ฮึบ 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 เราไปเริ่มใหม่กันเถอะใช่ไหม นายกำลังพูดคำนี้อยู่ใช่ปะ มาตรงนี้ครับไม่รู้เจออะไร ไปแล้ว ตึม มันเป็นคำสาปแช่งสำหรับผู้ที่ทรยศกษัตริย์เงียบจัง มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยว ผมว่าแมปใหม่วะอะตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ผมว่ามาแมปใหม่วะ ผมลงมาแล้วสิ เอาตอนนี้แล้วกัน ทืนบอสไปแล้ว เอาแล้วไง มาไหนวะเนี่ย เพื่อปกป้องภาชนะดรีมเมอร์จำเป็นที่จะต้องนอนหลับไหลอาจารย์โมโนมอนข้อมูลของนางอยู่ในเอกสารสำคัญที่ถูกรายล้อมเต็มไปด้วยเมฆหมอกบางๆผู้พิทักษ์รูเรียนยืนอยู่บนยอดเขาในจุดที่สูงที่สุดแล้วมองลงมาที่เมืองเฮอราวแห่งสัตว์ร้ายในรังของนางอยู่ในถ้ำท่ามกลางความมืดมิดนอกเขตอาณาจักรอ๋อนี่คือชื่อของ3คนนี้ก็จะมี โมโนมอนเนี่ยรูเรียนแล้วก็เฮอราวการอุทิศตนของพวกเขาฮอลโลเนสยังคงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ เพิ่มสถานที่ โอ้ย อย่านะ อย่าไปต่อเลยเจ้าเงาตัวน้อยอะไรที่มันบังคับให้มันคลานออกมาจากความมืดล่ะอะไรเป็นแรงผลักดัน ให้กลับมาสู่อาณาจักรอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ล่ะเสียงเรียกที่ดังออกมาจากผนึกอย่างนั้นล่ะหรือแสงที่ลอดออกมาจากภาชนะที่ถูกจองจำผนึกมันจะถูกทำลายหรือพวกเขาหยุดมันไม่ได้หรอกแต่ว่าภาชนะน่ะกำลังอ่อนแอโรคร้ายนั่นได้เกิดขึ้นอีกครั้งพวกเขาจะต้องถูกกำจัดทิ้งแต่ซีลส์ก็คือผนึกของพวกเรายังคงอยู่ หน้าที่ของพวกเรา ก็ยังคงอยู่ต่อเช่นกันช่างเรื่องนี้ไปก่อนเถอะมันเป็นหน้าที่ของเราเราควรรับผิดชอบมันควรจะเป็นอย่างนั้น เอา อย่าได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเจ้าเงาตัวน้อยถอยออกไปแล้วปล่อยให้พวกเราหลับไหลอย่างสงบเถิด เขาไม่ให้ยุ่งอะ เราอยู่ที่ไหน เอาไปตาม ผมมาไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ฮึบ ท่านคือใครหรือ ฮึบ ไปไหนอะ จะพาไปไหนเนี่ย ใครอะ
Muku Batese.
ช่างเป็นชะตากรรมที่โหดร้ายที่พวกเขาได้มอบให้กับเจ้าโยนเจ้าเข้ามาในช่องว่างที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณเจ้าจะยอมรับชะตากรรมที่พวกเขามอบให้เจ้า แล้วค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆหรือไม่หรือจะหยิบจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้และหาหนทางออกไปจากฝันร้ายอันแสนเศร้าที่ได้ถูกลืมเลือนไปแล้วแห่งนี้หรือไม่ ให้เลือกเหรอ อ่ะ ก็ต้องหยิบดาบอยู่แล้วป่ะ ได้รับดีมเนล อ๋อเป็นท่าใหม่อ่ะเพื่อชาร์จและตัดเฉือนด้วยกรงเล็บตัดม่านที่อยู่ตรงกลางระหว่างความฝันและความเป็นจริง เอ้า ใครช่วยผมไว้ฮะ เอา เมเรโม
Kuna kwatu.
อาฮ่าตื่นแล้วกลับมาแล้วเหรอขอต้อนรับกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะหลังพวกนั้นเราดีมเมอร์พวกนั้นเอื้อมมือไขว่คว้าหาพลังอันน้อยนิดที่พวกเขายังคงพอจะมีอยู่ และลากเจ้าเข้าไปยังที่ซ่อนของพวกเขาเครื่องรางที่เจ้าถืออยู่ตอนนี้ก็คือดีมเนลมันสามารถตัดผ่านความฝันและความเป็นจริงได้ฟังเสียงของผู้คนที่ยังตื่นอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามก็ไม่อาจหลบซ่อนความคิดของตัวเองจากอาวุธชิ้นนี้ได้แต่ข้าต้องยอมรับเลยว่าดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้เนี่ยเสื่อมโทรมลงไปตามกาลเวลา มาร่วมมือกันสิบางทีเราอาจจะฟื้นฟูพลังของมันได้เจ้าแค่ต้องนำ essence มาให้ข้า essence คือเศษแสงอันล้ำค่าที่สร้างขึ้นมาจากความฝันไปเก็บรวบรวมมาจากที่ไหนก็ได้และเอามามอบให้ข้าเมื่อเรามีมากพอเราก็สามารถสร้างสิ่งอัศจรรย์ร่วมกันได้ผู้ครอบครองออกไปสู่โลกกว้างเพื่อตามหา essence ที่อยู่ที่ไหนสักแห่งรวบรวม100 essence แล้วกลับมาหาข้า และข้าจะสอนอะไรอะไรที่เจ้าควรรู้ในหลายๆอย่าง แล้วผมมาอยู่ไงตรงเนี้ย ที่นี่คือที่ใด Resting กาว อ๋อนี่เหรอ เฮ้ยผมเห็นเต็มเลยนะอันเนี้ย100 ชิ้นเท่ากับอัปเกรดเหรอ โอ้โหกระจายกระจายเต็มไปหมด เฮ้ยอะไรอะ เอา เอา ไปไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ยขึ้นก่อนได้ไหม ข้างล่างนี้แม่งไม่ปลอดภัยไงไม่รู้อะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน มีเก้าอี้ไหม อ๋อกลับมาแล้วกลับมาตรงนี้ ใครล่ะ เยอะไปหมดเลย เซโร่ หยุดเดี๋ยวนี้ผู้ที่พยายามออกมาจากอาณาจักรแห่งนี้จะถูกสาปแช่งทางที่ดีพักผ่อนอยู่ที่นี่ดีกว่าจนกว่าจะถึงเวลาที่หลับไหลความหวังและอิสรภาพข้าคิดว่าพลังและความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถมอบสิ่งเหล่านี้ให้ได้ในความฝันข้าเป็นคนกำจัดโรคร้ายโดยกรงเล็บอันนี้และหันอาวุธอันนี้ไปยังราชาเมื่อข้าได้ตื่นขึ้นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เริ่มที่จะเข้าใจความหวังของผู้คนที่ได้พังพินาศไปแล้วนักเดินทางเจ้ายังมีความหวังอยู่ไหม จะหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีไหมหรือจะจับอาวุธของตนเองลุกขึ้นต่อสู้ ให้ตายกันไปข้างหนึ่งท้าด่วนโอ้ผมยังไม่รู้เลยครับผมจะเกิดตรงไหนเนี่ย ใจเย็นอย่าเพิ่งมาสู้กันตอนนี้ โอ้โห จะบอกนะว่าเสียตังค์อีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยวกลับมาที่ไหน แล้วเจอที่นั่งฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้นี่ไง เปิดแล้ว เจอ เต็มเลย อะไรมั่งก็ไม่รู้ แล้วก็มีจดหมายลุง ยังไม่เจอลุงลุงไปไหน ข้าขอโทษแต่ข้าคงคิดถึงเจ้ามาก เฮ้ย อันนี้เรียกกลับได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ครับ